ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นะ ก็วันนี้มา test คนเข้า clan เหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ตามมาจากช่อง YouTube หรือทาง Facebook นะ คนนี้เขาเจอออมไปเจอเขาในเกมแล้วเขาบอกว่าอยากเข้า clan นะ ก็โอเค เขา test ไฮไลท์นะ ออมก็แจ้งแล้วว่าแบนตัวอะไรบ้าง แล้วก็ test กี่หัวผ่านนะ อะไรอย่างนี้ ออมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเก่งไหมนะ แต่ว่าออมแบบ ออมเล่น 4-4 ใช่ป่ะ แล้วก็สุ่มไปเจอเขา เขาเล่นได้อยู่นะ
The true clash is a
แต่เรื่องไฮไลท์ออมไม่รู้ว่าเขาเล่นเก่งไหม ออมก็จะลองดูเชิงเขาก่อนละกันว่าเขาเล่นได้ไหมนะ แต่ออมคิดว่าเขาน่าจะ test ผ่านนะ หายากมากเลยนะ คนที่ test กับออมแล้วไม่ผ่านนะ หายากนะ ออมพูดจริง แล้วออมก็แบบไม่ได้ test คนเข้า clan หลายวันแล้วด้วย คนดูแบบไม่ได้เล่นไฮไลท์หลายวันแล้ว เพราะว่ามีลูก clan ช่วย test ให้นะ ก็เลยแบบโอเคสบายใจ ไม่ต้อง test ละ มีคนช่วย test ให้ คนดูว่า step เขาได้ไหมอะ โอ้ยเขาเล่นระยะไกลว่ะ โอ้โห ได้อยู่ เมื่อกี้นะ ตั้ง ice wall ไม่ติดแบบหันมาปุ๊บ แล้วก็ยืนเลยอะ แต่ได้อยู่
This is
เอาเป็นว่าในเมื่อเขารู้ว่าเขาเล่นได้เราก็จะไม่ปาณีเขาละ ก็จะใช้ step ที่ร่ำเรียนมา <laughs> ใช้ step ที่ร่ำเรียนมาว่าสั้น ไม่รู้ว่ามันจะผ่านไหมนะ หมายถึงเราอะจะผ่านไหม จะได้สักหัวไหมนะ ไม่ใช่เขา เขาน่าจะผ่านนะ ออมคิดว่าเขาน่าจะเล่นได้อยู่ เอ้า เน็ตเป็นอะไร Wi-Fi ขึ้นสีนี่เฉยเลย คนดูสีเหลือง เหลืองอลาม อุ้ย ดันดูด้วยอะ ชอบเลย สเปคเลยอะ
First blood.
อันนี้เน็ตออม ping หรือเน็ตเขา ping วะ เห็นป่ะเมื่อกี้ เน็ตเขาเหรอ หรือเน็ตออมอะ ฮะ เมื่อกี้เขา warp เลยนะเนี่ย
Thing to worry about.
เอ้ยหรือ เอาดี
I always have a backup plan.
เน็ตออมชัวร์ทรงเนี้ย รู้ไหมการที่เน็ตเป็นอย่างเงี้ย เขาจะ test ผ่านง่ายมากเลยนะ รู้เปล่า กลับมาบัดเดี๋ยวนี้ เน็ตเลิกงอแงงี่เง่างอแงแล้วก็กลับมาบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ยเน็ตออมจริงด้วย 500 กว่าแล้วเว้ย 9 9 9 9 9 แล้วใครเขาทำอะไรหรือเปล่า คนดู RIP รอเลย ออมใช้ Wi-Fi อยู่ตอนเนี้ย Wi-Fi มันก็ตั้ง3ขีดเลยนะ ใครไม่ใช้ก็ได้ Wi-Fi อ่ะ ถ้าใช้แล้วก็จะปิงก็ เปลี่ยนเน็ตแป๊บคนดู โอเคเน็ตกลับมาละ เน็ต ping อ่ะ ใช้ Wi-Fi แล้ว Wi-Fi ping อ่ะ ใช้เน็ตตัวเองก็ได้ นอยอ่ะ ใช้ Wi-Fi แล้ว Wi-Fi ping เฉยเลยอ่ะ
First blood.
เอ้ย ใช้เน็ตตัวเองได้อยู่อ่ะ ใช้เน็ตตัวเองแล้วโดนยิงหัว โดนยิงหัว เอ้ย ไม่ใช่โดนยิงหัว ใช้เน็ตตัวเองแล้วยิงโดนหัว
This is nothing to worry about.
เขาเออ
I always have a backup plan.
อะไรโดนยิงหัว ไม่เข้าใจเลยอะไรเนี่ยทำอะไรอยู่ <laughs> ไม่เข้าใจเลย เออเนี่ยใช้เน็ตมือถือไม่ ping นะ คนดูใช้ Wi-Fi ตึก ping นะ โอ้ยแล้วใช้เน็ตมือถือเปลี่ยนปุ๊บยิงโดนหัวปั๊บเลยอ่ะ เฮ้ย เบอร์จัดอย่างเอาอาจารย์ งั้นต่อไปเวลา test คนออมจะใช้เน็ตมือถือแล้วไม่ใช้ Wi-Fi ละ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่เปลี่ยนปุ๊บแล้วโดนหัวปั๊บเลยอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแหละ แต่เปลี่ยนปุ๊บโดนหัวปั๊บอ่ะ เฮ้ย ไอ้หนุ่มน้อย ดันดุเหรอเอาอ่ะ ดันดุเหรอ โอ้โห โดนตัวเขายับเลยอ่ะ ออมเอ้ย แบบอยาก ออมแบบอยากฝึกตัวเองมากให้แบบยิงคมๆแบบนัดเดียวเลยอะ แบบว่านัดเดียวโดนหัวเขาเลยอะแบบไม่โดนตัวเขาอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำได้เปล่า ต้องลองต้องลอง แต่ออมคิดว่าออมทำได้อยู่เอาเออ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 อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย เอ้ย เอออะไรอ่ะ <laughs> เอออะไรอ่ะ เขาอยากเล่นมุมแคบได้ไหม มุมแคบออมเล่นไม่ได้
First blood.
อ่ะ <laughs> เขาพาออมไปมุมแคบอ่ะ ออมเล่นไม่ได้อ่ะ ออมเป็นคนที่แบบเวลาแบบช็อต
This is nothing to worry about.
แบบ เวลาเราเล่นไฮไลท์อย่างงี้
I always have a backup.
ใช่ป่ะ แล้วคนดูมา test อย่างเงี้ย แล้วแบบมีคนมา test ใช่ป่ะ แล้วพาออมไปเล่นมุมแบบ มุมแคบๆ มุมแบบต้องระยะจูบต้องแบบอย่างเงี้ยออมเล่นไม่ได้เลยนะ โดนแต่ตัวอย่างเดียวพูดจริงเล่นไม่ได้เลย ออมรู้สึกว่าเออ เล่นแบบเขาเรียกไงอะไม่ต้องเล่นมุมแคบๆอ่ะ เออเล่นได้ แต่ถ้ามุมแคบออมยอมแพ้เลยอ่ะ ออมยิงโดนแต่ตัว ออมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางออมจริงๆ ออมพยายามฝึกแล้วแต่ก็แบบ มันไม่ใช่ทางออมจัดๆมาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่โอ้ยเออ โอ้เขาเล่นระยะไกลใช่ป่ะได้เลย ระยะไกลอ่ะได้เลย ดีเซิร์ตเอาเอออะไรเนี่ยโอ้โห กระโดดเป็นจิงโจ้ เฮ้ยเฮ้ย step ดีนะเนี่ย step ดีนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป step ดีไม่ไหว ออมยังไม่เจอคนเลยออมยิงไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยมัวมัวมัว เชื่อไหมคนดูออมยังหาคนไม่เจอเลยออมยิงไว้ก่อน ยิงให้รู้ว่าแบบ โอ้โห
First blood.
เขาออมว่าเขาเล่นได้ว่ะคนดู จริงๆนะออมรู้สึก ออมเล่นเอ๋อมากเลย เขาแค่เม็ดเดียวออมก็ตายแล้วออมยิง ไป
Nothing to worry about.
หมดแม็กแล้วโดนแต่ตัวเขาเนี่
I always have a backup plan.
ย อีกหัวเดียวเขาผ่านแล้วเนี่ย ผ่านก็ผ่านผ่านก็ได้เข้าแคนถ้าไม่ผ่านก็ต้องมา test ใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะว่างตอนไหนไง ถ้าเป็นไปได้พยายาม test ให้ผ่านนะคนดูใช้คำว่าพยายาม test ให้ผ่านเลยพูดจริง มันไม่ยากนะคนดูถ้าใครได้ test กับออมคือคุณโคตรโชคดี ใครได้ test กับลูกแคนออมก็จะลำบากหน่อยแต่ถ้าใครได้ test กับออมก็คือจะโชคดีมากออมจะบอกแค่นี้ test กับออมก็คือเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้เข้าแคนนี่เกือบ 100% เลยนะ แต่ถ้า test กับลูกแคนอะ มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก ไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่าได้ test กับลูกแคน โอ้ยติดมือติด ice wall โอ้ยลูกซอง โอ้ยโอ้ย ตั้ง ice wall ปิดตัวเอง ทำไมออมมันยิงไม่โดนหัวเขาเลยอะ ระยะมันน่าโดนหัวมากเลยนะน่ะยิงแบบไม่โดนหัวเขาเลยไม่โดนอะไรเลยอะ โดนแต่ตัวเขาเนี่ย ไม่โดนหัวเขาเลยอะ โอ้โหไม่โดนเลยอะคนดู โอ้ยไม่โดนไม่โดนหัวไม่ว่าไม่โดนอะไรเลย <laughs> ยิงอย่างเดียว มือกดไปโดนอะไรก็ไม่รู้ไม่โดนหัวเขาเลยอ่ะ ไม่โดนตัวไม่โดนหัวไม่โดนอะไรเลยเอาง่ายๆคือเหมือนเน้นยิงอย่างเดียวอ่ะ เหมือนเน้นยิงอย่างเดียวไม่โดนอะไรทั้งสิ้น โอ้โหยอมอ่ะ <laughs> ยอมแพ้ ไม่ไหวอ่ะ ยิงไม่โดนเลยอ่ะเขา test ผ่านแล้วเนี่ยคนดู
Nothing to worry about.
ออกเลยละกันเขา test ผ่านแล้ว
I always have a backup plan.
เขา test ผ่านแล้วเล่นดีมากเลย เล่นดีหรือออมเล่นเอ๋อก็ไม่รู้ แต่ออมจะบอกว่าใครที่แบบได้ test เข้า clan กับออมคือแบบ คือคุณโชคโคตรแบบโชคดีเลย โอ้ยเขาไม่ค่อยได้ดัน rank หรือเปล่า rank เขายังอยู่ rank แดงปกติออมอยู่ master 2 ดาวอะแพ้ rank แดงโอ้ <laughs> test ไฮไลท์แพ้ rank แดงเอ้า โอเค เอาเป็นว่าคนนี้ test ผ่านละกันนะ คนดูยิงหัวคมมาก คือ clan ออมอ่ะ มี3 สาขาแล้วตอนเนี้ย แต่สาขาหลักๆเลยอ่ะ มี2 สาขานะ สาขาหลักๆเลยอ่ะ มี2 สาขานะ ตอนเนี้ยสาขา1อ่ะ ก็ออมยังไม่ได้เปิดรับนะสาขา1ตอนเนี้ย เพราะว่าสาขา1ค่อนข้างที่จะใกล้เต็มละ เพราะว่างอีก2ที่แล้วคาดว่าก็น่าจะเต็ม แต่สาขา2ตอนเนี้ยก็มีคนช่วยออมดูแลอยู่ที่ปรึกษารักษาการแคน ก็คนเยอะแล้วประมาณ10กว่าคนได้ตอนนี้แคนจะขึ้นเลเวล5เลเวล6ละสาขา2ก็ถ้าเกิดใครอยาก test เข้า clan เหมือนเดิมนะ ทัก Facebook ออมมานะ ย้ำว่าทัก Facebook ออมมานะ ถ้าทักเพจมาทักอะไรมา นานตอบออมบอกเลย เพราะว่าเพจอะหรืออะไรอย่างเงี้ยออมไม่ได้เข้าแล้วมันเข้ายากมากคนดู โอเค ก็คนนี้ test ผ่านนะคะ เดี๋ยวออมขอแจ้งรายละเอียดกับเขาแล้วก็บอกทุกอย่างสักครู่หนึ่งนะคะ ใครอยาก test เข้า clan ก็ทักเฟซมาเด้อ ไปละ บ๊ายบาย